คู่นี้ก็คือน่ารักมากเช่นกันนะครับคู่ของออฟกันนะครับคุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่านะครับเขานะมีแฟนมีตที่ประเทศไทยแบบว่าเยอะมากเลยใช่ไหมครับล่าสุดนะครับทางค่ายนะครับ จี เอ็ม เอ็ม นะครับได้ออกมาประกาศนะครับจัดแฟนมิตนะครับของออฟกันนะครับโดยครั้งนี้นะครับจัดที่ประเทศญี่ปุ่นครับคุณผู้ชม เรียกว่าชาว baby ชาวญี่ปุ่นนะตอนนี้คือชิดเขาเรียกว่าอะไรเตรียมตัวรอกันแล้วนะบอกเลยว่าปังมากนะครับ ส่วนงานนะครับจะจัดขึ้นนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สอง รอบนะครับ รอบแรกนะครับ เวลาบ่ายสองนะครับ ส่วนรอบที่สองนะครับ เวลา หกโมงเย็นนะคุณผู้ชม ส่วนงาน fansign นะครับจะมีจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนสำหรับผู้โชคดีนะอาจจะมีการแจกลายทรงลายเซ็นกันนะครับคุณผู้ชมมี
อ่า
สอง รอบนะครับ รอบแรกนะครับบ่ายสองรอบที่สองนะครับก็หกโมงเย็นเช่นกันนะครับ ส่วนการขายบัตรรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ จะมีการประกาศขายตั๋วเร็วๆนี้นะ ไม่รู้ว่ายังไงแต่เราเชื่อว่าเราเบบีนะที่แบบว่าเก็บเงินรอแล้วแล้วก็คงตื่นเต้นอย่างน่าดูนะ เตรียมเงินให้พร้อมแล้วคุณ
ตื่นเต้นอย่างน่าดูโอเค
เตรียมเงินให้พร้อมแล้วรีบไปแบบว่าประกาศปุ๊บก็ไปจองตั๋วปั๊บนะครับกับบัตรแฟนมิตออฟกันนะ ราคาก็น่าจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะเก็บกันได้นะ เชื่อว่าแต่แฟนมิตอะที่ญี่ปุ่นอ่ะ
เรา เราต้องใจสู้ไง
ใช่
ด้วยนะครั้งแรกที่ญี่ปุ่น
ครั้งแรกที่ญี่ปุ่นด้วย
เออเราต้องสู้
เชื่อว่าเราเบบีก็คือทำได้
เลือดนักสู้เรา
เลือดนักสู้นะ
เลื่อนนักสู้
แต่ว่าต้อง
เราเราอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่ม
อ่าแต่ว่าอย่างที่บอกว่าต้องรอต้องแบบว่าต้องแบบว่าเดี๋ยวถ้าบัตรหมดไงเราต้องรีบเลยนะอ่ายังไงก็รอนะครับ มีภาพบรรยากาศงานแฟนมิตเมื่อไหร่นะครับ ติดตามได้นะ เราจะมีภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมดูอย่างแน่นอนนะคุณผู้ชม เราจะไปญี่ปุ่นเหรอ ไม่ คือเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาในไอจงไอจีอย่างนี้ไง เดี๋ยวมีคนบอกว่าเราจะไปญี่ปุ่นอะไรแบบนี้เออ
เอออ่ะไม่แน่หรอกดีไม่ดีแอดมงแอดมินเราอ่ะจะแบบว่าบินลัดฟ่งลัดฟ้าไปก็เป็นได้
อ่าใช อาจารย์เนี่ยรอแล้วพอ
ที่หนึ่งต้องเข้าแล้ว
เรา
ไม่พอเขาประกาศขายบัตรปุ๊บใช่ไหมแอดมินเราคือพร้อมแล้ว พร้อมก็เรียก พร้อมซื้อบัตรเรียบร้อยแล้ว
เงินในกระเป๋านี่สั่นแล้ว
อ่า
ไม่มีแล้วเพราะว่าหลายดอมเหลือเกิน
อ่านะอ่ะยังไงก็ติดตามความเคลื่อนไหวกับน้องสองคนกันได้นะครับ
เออเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีความรักเออ
Okay.
<laughs> มีความรักในตัวศิลปินนะคะ
อ่า
ขอให้ได้ไปทุกๆงานนะ ทุกๆแฟนมีตนะจ๊ะ